ต่อมาเป็นเรื่องอัตรานะครับเขาให้ปฏิกิริยามาหูข้อนี้ยาวมาก แต่จริงๆประเด็นอยู่แค่นิดเดียวครับ เขาถามว่าข้อใดถูก ดูจากปฏิกิริยาดูจากการทดลองเขานะครับ ยังไงซะเนี่ย การทดลองที่ 3 จะต้องเร็วกว่าครั้งที่ 2 ทุกอย่างเหมือนกันเลยเห็นไหมครับ แค่ใส่ตัวเร่งกับไม่ได้ใส่ตัวเร่ง เดาได้ไหมนี่คือตัวเร่งนะ แปลว่าครั้งที่ 3 เร็วกว่าครั้งที่ 2 เนื่องจากมีพลังงานก่อกัมมันต่ำกว่า เพราะตัวเร่งไปลด EA งั้นข้อนี้ถูกนะจำนวนอนุภาคที่มีพลังงานสูงพอที่จะเกิดปฏิกิริยาได้ก็เลยมากกว่าครั้งที่2งั้นอันนี้ถูก เรามาดูกันว่าข้ออื่นผิดยังไงนะครับ การทดลองที่ 2 เร็วครั้งที่ 1 2 เร็วกว่าเพราะอุณหภูมิสูงกว่าถูกไหมครับ เนื่องจากมีพลังงานจลน์มากกว่า อันนี้มาบอกว่ามีพลังงานก่อกัมมันต่ำกว่าไม่ถูกนะ พลังงานก่อกัมมันเท่ากัน แต่ครั้งที่2เนี่ยมีพลังงานจลน์ของโมเลกุลเนี่ยมากกว่า นี่คือเหตุผลนะครับ ถัดมา ช้อยที่ 3 กับ 4 เขาบอกว่าการทดลองที่ 4 เกิดเร็วกว่า 1 มาดูว่าจริงไหม 4 กับ 1 เนี่ยเหมือนกันทุกอย่างเลยเห็นไหมอุณหภูมิเท่ากัน เท่ากัน อันนี้ดูปริมาตรต่างนะ เป็น 2 เท่านะ เห็นไหม4 ใส่ไปเยอะหน่อย เพียงแต่นี่มันคือปริมาตร สิ่งที่มีผลต่ออัตราคือความเข้มข้นถูกไหม ความเข้มข้นเท่ากันเห็นไหมครับ ถ้าความเข้มข้นเท่ากันเนี่ย ก็ต้องอัตราเท่าๆกัน จะเร็วกว่าไม่ได้ผิด แล้วบอกว่า 4 เร็วกว่า 2 ก็ยิ่งไม่ถูกใหญ่เลยเพราะอะไรครับ 4 อุณหภูมิต่ำกว่า 2 2 น่าจะเร็วกว่าด้วยซ้ำถูกไหมครับ นะ ต้องคิดอย่างนี้นะครับ จบแล้วข้อนี้ตอบข้อ 1 ข้อถัดมา ข้อนี้ดูหน่วยดีๆนะว่ามันมี 0.5 ลิตรเนี่ย ไนโตรเจน 84 กรัมเนี่ย หารมวลโมเลกุลมันครับ 28 อ่ะ เดี๋ยวครูดุลก่อนนะ ใส่ 2 นี้นะครับ ดุลเรียบร้อยแล้วนะ จะได้เป็น 3 โมล ภาชนะครึ่งลิตรก็แปลว่าเป็น เท่ากับ 6 ภาชนะครึ่งลิตรต้องหาร 0.5 เท่ากับ 6 โมลต่อลิตรนะครับ ออกซิเจน 32 กรัมก็คือ 1 โมลต่อ 0.5 ลิตร ก็เท่ากับ 2 โมลต่อลิตร ไนโตรเจน 6 ออกซิเจน 2 เธอดูดีๆนะครับว่า มันจะเป็นยังไงข้อนี้ อันนี้ 6 อันนี้ 2 อันนี้ 0 นี่คือตอนเริ่มเปลี่ยนแปลงสมดุลนะครับ เราก็ลบ x ไปถูกไหมลบ x บวก 2x อันนี้ก็ 6 ลบ x 2 ลบ x แล้วก็ 2x สมดุลจะต้องไม่มีสารใดสารหนึ่งหมดไปถูกไหมครับ งั้น x ต้องมีค่าไม่เกิน 2 x ไม่เกิน 2 นี่เป็นได้ตั้งแต่เท่าไหร่ 0.1 ได้ไหม ได้นะครับ 0.5 1.8 ก็ยังได้ คือเราไม่รู้เลยเท่าไหร่ ฉะนั้นเนี่ย ถ้า x ไม่เกิน 2 6 ลบ x เนี่ยต้องมากกว่า 4 ถูกไหมครับ อ่ะ นี้นะครับ N2 เนี่ยต้องมากกว่า 4 ออกซิเจนเนี่ยต้องน้อยกว่า 2 แต่ไม่รู้ว่าเหลือเท่าไหร่ อาจจะเหลือใกล้ๆ0หรืออาจจะเหลือแค่ อาจจะใช้ไปนิดเดียวเหลือ 1.9 ก็ได้ใครจะรู้นะ ไม่บอกไม่ได้เลย ส่วนนี้เนี่ยก็ต้องน้อยกว่า 4 ถูกไหม NO เนี่ยก็ต้องน้อยกว่า 4 เพราะ x มันไม่เกิน 2 แต่เราบอกไม่ได้หรอกว่าใคร 2 ตัวนี้ใครจะมากกว่าใครเราบอกไม่ได้ แต่เรารู้ว่าไนโตรเจนต้องมากสุด เพราะมันเกิน 4 ถูกไหมครับ งั้น 2 ตรงเนี้ยไนโตรเจนมากสุด แต่ 2 อันนี้มีโอกาส ทั้งคู่ ฉะนั้นเนี่ยจึงไม่มีทางที่กอไก่ขอไข่จะถูกพร้อมๆกัน เราก็มาดูแค่คอควายกับงองู ถ้า x เกิด x เกิน 2 ไม่ได้ถูกไหมครับ แปลว่า n เนี่ย n ไนโตรเจนมีอยู่ 6 ใช้ไปยังไงก็ไม่เกิน 2 แปลว่าใช้ไปไม่ถึง 1 ใน 3 ถูกไหมครับ แปลว่าใช้ไปน้อยกว่า 33% จริงไหมใช้ไปน้อยกว่า 1 ใน 3 ก็ถือว่าใช้ไปน้อยกว่า 33% ข้อนี้ถูก เพราะน้อยกว่า 33 ก็ต้องน้อยกว่า 35 ด้วย ในขณะที่ NO เกิดขึ้นน้อยกว่า 60 กรัม เธอดูนะ 60 กรัมของ NO เนี่ย NO หนักเท่ากับ 30 หารออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ 2 โมล 2 โมลใน 0.5 ลิตร ก็คือ 4 โมลต่อลิตร ถูกไหมเราทำเป็นโมลต่อลิตรปุ๊บเนี่ย ยังไงซะไนโตรเจนมอนอกไซด์ NO ก็จะน้อยกว่า 4 ตรงไหมครับ ยังไงก็จะน้อยกว่า 4 งั้นข้ององูก็ถูก ก็เลยต้องตอบข้อคอและงอนะครับ ตอบช้อยที่ 4 มาข้อที่ 8 สารละลายอิ่มตัวของแคลเซียมไฮดรอกไซด์ 50 ลูกบาศก์เซน เอามาไตเตรตกับไฮโดรคลอริกนะ แล้วก็คิดโมลเลยครับ โมเบสต้องเท่ากับโมกรดคำว่าเบสของเราคือโม OH โมกรดก็คือโม H บวกถูกไหมครับ อ่ะ OH อันนี้แตกตัว 2 ครั้งใส่เลข 2 ความเข้มข้นติดไว้ ปริมาตรใช้ 50 ใช้หน่วยเดียวกันลูกบาศก์เซนต้องลูกบาศก์เซน2ฝั่งนะครับ โมกรดแตกตัวครั้งเดียว ความเข้มข้น 0.2 ใช้ไปแค่ 10 ลูกบาศก์เซนเนี่ยครับ อันนี้คูณกันได้ 2 m ก็เลยอ่ะ2ตัด 2 m เท่ากับ1ส่วน50 ถูกไหมก็คือ m เท่ากับ 0.02 หน่วยเป็นอะไรครับ ความข้นของแคลเซียมไฮดรอกไซด์เนี่ย 0.02 คือโมลต่อลิตร เขาถามว่าละลายได้กี่กรัมต่อลิตร เราก็คูณอะไรไปครับ คูณด้วยโมข้างล่างแล้วกรัมข้างบนเนาะ อันนี้คือมวลโมเลกุลพอดีเลย แคลเซียมไฮดรอกไซด์หนักเท่าไหร่ 40 กับ 14 ไอ้17 คูณ 2 ก็เป็น 74 ถูกไหมครับ 74 กรัมต่อ 1 โมล คูณออกมาแล้วก็ได้เท่ากับ 1.48 ถูกไหมครับ ตอบข้อ 1 เลย